วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 เดือนพฤศจิกายนเดือนมกราคม 2568 คุณตาพิสิทธิ์
พิทักษ์
คุณตาพิทักษ์ศิริแก้ว อายุวัฒนามงคลได้ 99 ปีแล้ววันนี้เนี่ยมา ทำบุญวันนี้คุณลูกกับคุณหลานมาพามาทำบุญ ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณตาพิทักษ์ ศิริแก้วเป็นอัยการจังหวัดเมื่อก่อนเมื่อ 40 กว่าปี ทีนี้ก็ 99 ปีแล้ว 49 ปี ก็49 ปีที่ผ่านมานั้น เกษียณมาตั้งปี 40 กว่าปีแล้ว วันนี้คุณตาได้มาทำบุญก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษา คุณพ่อ พิทักษ์ ศิริแก้ว ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุ้มครองจากอายุ 99 ปีนี้ก็ขอไม่มากขออีก 120 ปีเลยนะ ไปมาได้ไปมาได้สาธุสาธุคำคูณคำคูณ คุณยกให้ยกตายกนี่ก็ได้ตา ยกนี่ก็ได้ยกวางมันจะเกิดอะไรนะ สาธุสาธุสาธุ คุณตานั่งใกล้ๆตาหน่อยตานั่งไหมคุณตาดีกว่านั่งใกล้ๆตาใกล้ๆเลย สาธุสาธุหลานก็40 ปีลูกก็50 กว่าปีแล้วคุณตาก็99 ปีก็ขอว่าที่อาตมาอยู่นี่ยังไม่เคยมีอายุมากขนาดนี้นะ ก็แปลว่าบุญบารมี คุณตาได้สร้างบุญบารมีช่วยพี่น้องประชาชนคนอุบลเป็นอัยการมาก่อน จนอายุเกษียณราชการมาก็60 ปีก็เกษียณแล้วก็ต่อมาอีก49 ปีนี่ไม่ธรรมดานะ บางคนเกิดมาแล้วก็ ตายแล้วเกิดมาอีกก็ยังเห็นคุณตาอยู่นะ แล้วก็ขอบารมีหลวงพ่อเจ้าใจอินแปงปกรักษาคุณตา พิทักษ์ ศิริแก้วขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความ
เอาลูกเราซื้ออะไร
ค่ะ
ใส่ยัง
คุณลูกอะไรนะคุณลูกชื่ออะไรนะ
ค่ะค่ะใส่แล้วค่ะ
ไหนซื้อลงไป
อัญญานี อัญญานี
คุณก็ใส่
อัญญานี
สิริ
มาเลย
ศิริแก้วพร้อม
แก้วค่ะ
นี่
ด้วย
สิริธรสิริแก้ว
สิริธรศิริแก้วด้วยนะ
ค่ะ
นี่ลูกสาว
อัญญานีศิริแก้วคุณโยม
ค่ะ
อริน
สิริธรสิริแก้ว
สิริธรศิริแก้วนะสาธุสาธุ ได้พลังบุญจากคุณตาจะอายุจะมากเหมือนกับคุณตาเลยนะสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยถา มณิโชติรโสยถาสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุกำคูนกำคูนอยู่เย็นเป็นสุข คุณทานอาหารแบบไหนทานอาหารแบบไหนอายุมันคนยืน